สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพบพ้อพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะเวลาเช้าเช้าเวลากาแฟมานั่งบอกแหวะกับพี่น้องนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะวันนี้เราหยิบยกประเด็นที่ ได้ยินได้ฟังได้ติดตามข่าวแล้วก็อยากหยิบยกมาถือว่ามาขยายกันแล้วกันกับพี่น้องค่ะมาเล่าสู่ฟังแล้วกันกับพี่น้องค่ะเหตุผลก็คือในการฉีดวัคซีนนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะซึ่งมันก็มีเอฟเฟกต์มีการที่มีปัญหาหลายคนถึงขั้นเสียชีวิตอย่างที่ว่าเหตุการณ์นี้เหมือนกันกับพี่น้องค่ะตามที่มาดามหน่อยขึ้นหัวข้อเลยกรณีฉีดไฟเซอร์ค่ะพี่น้องค่ะยังไม่ทันข้ามคืนก็คือเสียชีวิตปริศนานั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะหยิบยกมาเพราะมันเป็นข่าวเพิ่งเป็นข่าวออกมาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมามาดามหน่อยหยิบยกมาเพื่อเป็นเหมือนกับว่าได้บางสิ่งบางอย่างมันก็ไม่ได้บอกว่าดีเสมอไปหรือว่าก็ร้ายเสมอไปในกรณียี่ห้อวัคซีนค่ะพี่น้องค่ะ ไม่ได้เจาะจงบอกว่ากับการที่ฉีดยี่ห้อไหนอะไรยังไงแล้วมันจะเป็นพิษเป็นภัยอะไรยังไงมันอยู่ที่สุขภาพร่างกายของคนด้วยอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องขาแต่เหตุการณ์นี้ก็คือมีการฉีดไฟเซอร์ไฟเซอร์ก็คือเป็นวัคซีนที่ทุกคนรู้จักในกรณีนี้ก็คือเป็นการที่มีประสิทธิภาพสูงแหละค่ะพี่น้องขาก็ถือว่าถ้าพูดตามสถิติที่ สรุปกันออกมานี่ก็คือเป็นประสิทธิภาพสูงอันดับหนึ่งของไฟเซอร์ก็ว่าได้แหละค่ะพี่น้องขาแต่แต่การที่เอานำไปฉีดมันก็อยู่ที่ว่าแต่ละคนภูมิต้านทานของแต่ละคนหรือว่าโรคประจำตัวที่คนคนนั้นที่ได้รับยามันจะมีเอฟเฟกต์หรือว่าจะมีการต่อต้านหรือจะทำให้เกิดปัญหาอะไรต่อมามันก็ไม่ได้เกี่ยวกับว่าน่าจะเป็นยาหรือไม่เป็นยาตัวนั้นตัวนั้นหรอกนะคะพี่น้องขามาดามหน่อยยกตัวอย่างตามที่เป็นข่าวมาวันนี้ค่ะพี่น้องตะกี้เนี่ยนะคะว่าในกรณีฉีดไฟเซอร์แล้วเสียชีวิตยังไม่ทันข้ามคืนก็คือมีน้องคนหนึ่งแม่เขาออกมาร่ำไห้แล้วก็ออกมา ร้องขอความเป็นธรรมจากการที่ลูกเขาฉีดยาแล้วมีปัญหาก็คือยังไม่ทำข้ามคืนเสียชีวิตก็คือน้องคนนี้อาจจะมีปัญหาอยู่ว่าอาจจะมีโรคหลายอย่างหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเขาเป็นคนอ้วนค่ะพี่น้องขา เหตุเกิดอยู่ที่ศรีราชาชลบุรีล่ะค่ะพี่น้องค่ะตามที่เราดูข่าวนะคะว่าน้องคนนี้อายุสี่สิบสามปีแล้วแม่เขาก็ออกมาร้องเรียนมาขอความเป็นธรรมว่ามีการฉีดยาแล้วยังไม่ทันได้ข้ามคืนเลยลูกเขาเสียชีวิตเสียชีวิตยังไงเพราะว่าเหตุการณ์ที่วันที่ยี่สิบสามกับพี่น้องค่ะวันที่สิบสามที่ไปรับวัคซีนประมาณเข็มที่สามนะพี่น้องนะเพราะว่าเขาบอกว่าก่อนหน้านั้นมีการฉีดไปแล้วแต่ตอนนี้ก็คือฉีดเข็มที่สามของไฟเซอร์แต่ยังไม่ทันข้ามคืนลูกเขาเสียชีวิตอย่างที่มาดามหน่อยบอกว่ากับการที่เสียชีวิตนี่อาจจะเป็นโรคของเขาอันนี้เราก็ไม่แน่ใจต้องรอดูแต่น้องคนนี้เป็นคนอ้วนที่น้ำหนักของเขานี่เกินร้อยค่ะพี่น้องค่ะก็ถือว่าเป็นคนที่ผิดปกติในร่างกายก็คือเป็นคนอ้วนแล้วก็ไปฉีดวัคซีนเข็มที่สามพอเข็มที่สามยังไม่ทำข้ามข้ามคืนแล้วเขาไปฉีดประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะพอกลับมาถึงบ้านก็ประมาณสองทุ่มเขาจะเข้านอนแต่เอ๊ะทำไมเหมือนกับว่าเขามีการตึงขาตึงแขนแขนขาตึงประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็มี ปากเบี้ยวเริ่มปากเบี้ยวมือเท้าเริ่มเขียวค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ลิ้นจุกปากแล้วก็มี ปัสสาวะไหลอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะปัสสาวะไหลออกมาแล้วก็เรียกเจ้าหน้าที่มีปากบงปากเบี้ยวแล้วก็เยี่ยวไหลนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็แขนขาเนี่ยเป็นการตึงแล้วก็ลิ้นจุกปากเขียวทั้งแขนทั้งขาเขียวด้วยค่ะพี่น้องค่ะนั่นคือแม่เขาเล่าให้ฟังค่ะพี่น้องค่ะนั่นก็คือยังไม่ทันได้ข้ามคืนนะพี่น้องนะเพราะว่าเขาไปฉีดอาตีสักประมาณเก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงประมาณที่ไปฉีดพอหลังจากนั้นก็มาอยู่บ้านแต่มันเหมือนอาการไม่ดีประมาณสองทุ่มเขาก็เลยจะเข้านอนนั่นแหละเป็นที่มาที่ไปค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็เสียชีวิตแล้วก็เรียกโรงพยาบาลแล้วก็มีการทางโรงพยาบาลเองเจ้าหน้าที่เองก็มีการปั๊มหัวใจเพื่อช่วยชีวิตแต่ก็คือเสียชีวิตแล้วนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเป็นที่มาที่ไปว่าฉีดไฟเซอร์แล้วก็เข็มที่สามแต่เราก็ไม่ได้ไปฟันธงว่าเป็นเพราะว่าฉีดอาจจะมีปัญหาในตัวของเขาเองด้วยหรือเปล่าเราก็ไม่รู้แต่แม่เขามีการมาร้องเรียนว่าขอความยุติธรรมว่ากับการที่เกิดขึ้นอะไรยังไงแต่คราวนี้ก็คือทางโรงพยาบาลเองก็มีการส่ง ทางโรงพยาบาลเองก็มีการส่งไปชันสูตรแต่การชันสูตรผลอย่างที่บอกคนมันเยอะแยะมากมายอะไรยังไงแม่เขามาร้องเรียนเนี่ยนะคะพี่น้องคะอยากให้ชันสูตรว่าจะเป็นอะไรยังไงแต่มันก็ต้องรอหนึ่งเดือนถึงสองเดือนถึงจะรู้ผลค่ะพี่น้องคะนั่นก็บางสังคมก็คงจะเป็นประมาณว่าเอ๊ะทำไมใช้เวลานานขนาดนั้นเหรอในการชันสูตรเหตุผลก็คือเขามีการเปลี่ยนทางโรงพยาบาลไปแล้วโรงพยาบาลนี้ก็ไปโรงพยาบาลตำรวจก็ไปแต่ก็ต้องยังไงก็มีการรอคิวหนึ่งหรือสองเดือนเป็นอย่างน้อยค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าคิวของการชันสูตรของหมอทางหมออะไรพวกนี้มันมันคน เข้าคิวเยอะอย่างที่ว่าค่ะพี่น้องค่ะมีการเข้าคิวเยอะฉะนั้นก็คือหมอจะไม่ว่างมันก็จะเป็นการรอหนึ่งหรือสองเดือนแต่เราก็ก็อย่างที่ว่านะคะพี่น้องค่ะความสงสัยของผู้ที่สูญเสียเราก็เข้าใจแต่ในสิ่งที่มาดามหน่อยหยิบยกมานี่ก็คือกับการที่ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนอะไรยังไง ไม่ว่าจะเป็นยาดีหรือยาไม่ดีตามที่เราเข้าใจนะคะพี่น้องค่ะมันก็จะเป็นการเอฟเฟกต์จากการที่ฉีดมันก็อยู่ที่สุขภาพของตัวเองทำไมมาดามหน่อยถึงได้ยกมาเพราะเหตุการณ์นี้ค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ามันเป็นเผอิญเขาเอ่ยเขาพูดถึงว่าเขาฉีดเข็มที่สามของไฟเซอร์ด้วยเนี่ยแล้วทำไมเขาถึงเสียชีวิตไงคะพี่น้องค่ะในบางสิ่งบางอย่างมันก็ไม่ได้ไปโทษบอกว่าจะเป็นยี่ห้อดังยี่ห้อดียี่ห้อที่เราเข้าใจแต่มันก็เป็นสุขภาพของแต่ละคนที่แตกต่างกันค่ะพี่น้องค่ะนั่นก็คือมาดามหน่อยหยิบยกมาเล่าสู่กันฟังบางทีก็มันไม่ได้คงจะไม่เกี่ยวกับยาหรือเปล่าค่ะพี่น้องค่ะอันนี้คือหยิบยกมาเล่าสู่ฟังเพราะตอนนี้อยู่ในกระบวนการที่มันเพิ่งเกิดใหม่ๆอยู่ที่ศรีราชาชลบุรีค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็มีการส่งโรงพยาบาลแหลมฉบังก่อนหน้านั้นนะคะแล้วตอนนี้ก็คือรอพิสูจน์ชันสูตรอยู่ว่าเกิดจากอะไรยังไงอันนี้ก็คือก็ลองติดตามดูน่าจะเป็นข่าวโด่งดังอยู่เหมือนกันว่ามีการฉีดแล้วอะไรยังไงเพราะแม่แม่เขาก็คือต้อง ออกมาเพื่อขอความเป็นธรรมค่ะนั่นก็คือสิ่งที่มาดามหน่อยหยิบยกมาเล่าสู่ฟังกับพี่น้องค่ะไม่ว่าจะเป็นอะไรยังไงก็ดูแลตัวเองกับพี่น้องค่ะเพราะว่าเหตุการณ์นี้อย่างที่บอกคำว่าไฟเซอร์เนี่ยเราก็รู้ว่าเป็นอาการที่เป็นยาที่ มีประสิทธิภาพสูงอันดับหนึ่งก็ถือว่าได้นะพี่น้องเนาะแต่คราวนี้ก็คือเหตุการณ์นี้เพราะข่าวก่อนนั้นนะมันก็มีอยู่แล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะว่าฉีดตัวนี้แล้วทำให้เสียชีวิตมันก็มีบ้างล่ะค่ะพี่น้องค่ะเราก็รู้แต่เราก็ต้องไม่ได้ไปโทษว่าเขาเป็นตัวยาที่ผิดอะไรยังไงสุขภาพร่างกายของเราแต่ละคนมันก็ภูมิต้านทานไม่เหมือนกันอย่างที่ว่านะพี่น้องเนาะหยิบยกมาเล่าให้ฟังอะไรที่มันเป็นกระแสในสังคมอะไรที่มันเป็นน่าจะเป็นบทเรียนได้น่าจะเป็นความรู้ได้อีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะหยิบยกมาเล่าสู่ฟังโอเคค่ะพี่น้องค่ะอะไรที่มันเป็นกระแสอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ มีข่าวในวงสังคมบ้านเรามาดามหน่อยจะหยิบยกมาเล่าสู่ฟังกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีค่ะ